สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
พอเถอะลุง โพลบอกชัด ค้านประยุทธ์ ลงเลือกตั้งสมัยหน้า ปารีณาลั่น ใครเชื่อคงเป็นควาย การปลดผู้กองนัส ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า และอาจารย์แหม่มนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแบบสายฟ้าแลบ พร้อมทั้งเกิดกระแสข่าวการตั้งพรรคการเมืองใหม่ เพื่อให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ลงเลือกตั้งเองในเลือกตั้งสมัยหน้า ถูกมองว่านี่เป็นปรากฏการณ์กระชับอำนาจของน้องเล็กแห่งสามปอเพื่อให้ได้นั่งเก้าอี้นายกต่อไปอย่างน้อยหนึ่งสมัย เพราะการจะใช้พรรคพลังประชารัฐเป็นนั่งร้านอีกครั้ง เหมือนการเลือกตั้งครั้งก่อน คงจะยากเสียแล้ว เมื่อความสัมพันธ์กับพี่ใหญ่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเริ่มปริร้าว นับตั้งแต่การปลดสองรัฐมนตรีดังกล่าวแต่สิ่งที่ลุงตู่คิดกับที่ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่คิดจะเหมือนกันหรือไม่ ก็ลองมาดูผลการสำรวจความคิดเห็นของนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์นิด้าที่สอบถามประชาชนในประเด็นนายกรัฐมนตรีกระชับอำนาจระหว่างวันที่ 13-16 กันยายน 64 จากกลุ่มประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาคระดับการศึกษาและอาชีพทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น 1,317 หน่วยตัวอย่าง เอาประเด็นใหญ่ๆเลยคือ กรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะตั้งพรรคการเมืองของตนเองเพื่อเตรียมการเลือกตั้งสมัยหน้า พบว่าผู้ตอบคำถามส่วนใหญ่ร้อยละ 58.24 ระบุว่าไม่เห็นด้วยเลย เพราะพลเอกประยุทธ์บริหารงานล้มเหลว ขาดภาวะผู้นำ ไม่มีศักยภาพ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาภายในประเทศได้ ส่งผลกระทบให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ถึงเวลาที่ท่านควรยุติบทบาททางการเมืองได้แล้ว ส่วนคนที่ตอบเห็นด้วยอย่างยิ่งมีอยู่ร้อยละ 19.97 โดยให้เหตุผลว่าเพราะพลเอกประยุทธ์มีความสามารถในการบริหารและมีความเด็ดขาดกล้าที่จะตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ดี และคาดว่าสามารถดูแลสมาชิกพรรคได้อย่างเต็มประสิทธิภาพขณะที่ร้อยละ 10.10 ระบุว่าค่อนข้างเห็นด้วย เพราะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นว่าประเทศชาติจะสงบสุขไม่มีความขัดแย้งภายในประเทศ หากจัดตั้งพรรคของตนเอง ท่านจะได้มีอำนาจมาดูแลบริหารงาน อย่างที่สามารถเลือกสมาชิกพรรคที่มีคุณสมบัติและความสามารถที่จะพัฒนาประเทศชาติได้ดียิ่งขึ้น แต่ร้อยละ 7.82 ระบุว่าไม่ค่อยเห็นด้วย เพราะผลงานที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์ยังไม่ดีเท่าที่ควร การแก้ไขปัญหาล่าช้า ควรเปิดโอกาสให้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาบริหารงาน และร้อยละ 3.87 ระบุว่าไม่ทราบ ไม่ตอบ ไม่สนใจ มาดูอีกประเด็น ถ้าพลเอกประยุทธ์จะมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแทนพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ประชาชนคนไทยเห็นว่าอย่างไรบ้าง ปรากฏว่าส่วนใหญ่คือร้อยละ 56.11 ระบุว่าไม่ควรเข้าไปยุ่งกับพรรคพลังประชารัฐเลย รองลงมาร้อยละ 21.56 ระบุว่าไม่ต้องเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แต่ต้องคุมพรรคได้ร้อยละ 16.33 ระบุว่าควรเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแทนพลเอกประวิตร และร้อยละ 6 ระบุว่าไม่ทราบ ไม่ตอบ ไม่สนใจ นอกจากนี้เมื่อถามถึงความรู้สึกของประชาชนต่อการกระชับอำนาจของนายกด้วยการปลด2รัฐมนตรี พบว่าร้อยละ 23.99 ระบุว่าเป็นการดำเนินการที่เหมาะสมแล้ว ซึ่งก็สูสีกับจำนวนคนอีกร้อยละ 23.54 ที่ระบุว่าพี่น้อง3ป.แค่เล่นเกมการเมือง แต่จะไม่มีการแตกออกจากกันขณะที่ร้อยละ 17.16 ระบุว่าเป็นการดำเนินการที่ไม่เหมาะสม ร้อยละ 16.7 ระบุว่าพรรคพลังประชารัฐจะแตกแยกมากขึ้น ร้อยละ 11.92 ระบุว่าจะได้มีคะแนนนิยมทางการเมืองน้อยลง ร้อยละ 7.67 ระบุว่านายกและรัฐบาลมีความมั่นคงน้อยลง ดูจากผลสำรวจของนิด้าโพลครั้งนี้ พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามเกือบร้อยละ 60 ไม่เห็นด้วยกับการที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะเล่นการเมืองต่อหลังจากพ้นเก้าอี้นายกสมัยนี้ไปแล้ว ไม่ว่าจะโดยการตั้งพรรคของตัวเองเพื่อลงเลือกตั้งครั้งหน้า หรือเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแทนพี่ป้อมก็ตามนี่จึงเป็นเสียงสะท้อนของคนไทยส่วนใหญ่ที่กำลังจะบอกว่าบิ๊กตู่พอได้แล้วลุงนั่นเอง ด้านนางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่า #นิด้าโพล วันนี้เห็นข่าวมีการสำรวจประชาชนจำนวนพันกว่าคนจากประชากร 70 กว่าล้านคน พบว่าไม่อยากให้นายกเป็นหัวหน้าพรรคและอยากให้ยุติบทบาท แล้วก็มานำเสนอข่าวกัน คือมั่ว สำรวจมาแค่พันกว่าคน เสียชื่อคนทำโพล อาย บ้างไหม รู้ไว้ด้วยว่าตั้งแต่เกิดมา เห็นนายกมาหลายคนก็ไม่มีใครสู้คนนี้ได้ จำใส่หัวไว้ด้วย ส่วนตัวปารีณาสมัครสสทั้งหมด 4 สมัย ทุกโพลหรือแม้แต่ Exit Poll แพ้คู่แข่งทั้ง 4 รอบสมัยเลือกตั้ง แต่ผลการเลือกตั้งก็ออกมาชนะทุกสมัย แถมชนะเยอะด้วย ซึ่งการสุ่มอาจเกิดจากการไปสุ่มสำรวจ แล้วเจอฝ่ายตรงข้าม สุดท้ายฝากชาวโซเชียลที่น่ารักทุกท่านด้วยว่า อย่าไปเชื่อโพลมาก เป็นห่วง กลัวจะกลายเป็นควายกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ